รีวิวนะครับผม วันนี้ก็พามาดู เทอร์โบรถไถฟอร์ดนะครับผมหรือรุ่น M ก็ได้ครับที่ หลายๆคน สอบถามเข้ามานะครับผมว่ารีวิวรถไถฟอร์ดหน่อยมีแบบไหนบ้างนะครับ เข้าก่อนเลยตอนนี้ก็รถไถฟอร์ดนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับรุ่น TD ก็มีนะครับผมใส่ได้เลยครับผมก็เป็นเทอร์โบกาเลตนะครับผมตัวนี้จะเป็นรีวิวโบแท้นะครับผมโบแท้ก็สินค้าหาค่อนข้างยากนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นโบงานก๊อปงานจีนพวกนี้ครับมีเยอะครับพวกนี้มีเยอะครับแต่ต่างกันตรงที่เนื้องานนะครับผมเนื้องานพวกแกนพวกบูทนะครับผม ต่างกันตรงจุดนั้นนะครับผมภายนอกเหมือนกันหมดครับขึ้นชื่อว่าก๊อปยังไงก็เหมือนอยู่แล้วนะครับถ้าคนไม่ซีเรียสก็ตัวไหนก็ได้นะครับ เช็คให้ทุกตัวนะครับผมพร้อมใช้งานครับสภาพสวยๆนะครับผม มาดู เซตนี้ก่อนนะครับผมเซตนี้ลูกค้าสั่งนะครับอยากไปเดินท่อเองอยากไปออกแบบท่อเองบางคนกองอยู่ด้านนอกบางคนกองอยู่ด้านในนะครับอันนี้ไปเดินท่อเองนะครับผม ถ้ายกเซตแบบนี้นะครับผมพร้อมไปท่อนะครับผมไปถึงไม่ต้องทำอะไรเลยไปถึงยกใส่ระบบน้ำมันช่างทำให้หมดแล้วนะครับผม ไปถึงถอดใส่ตรงรุ่นเลยครับอันนี้อยู่ 16,000 บาทนะครับผมรวมปลายท่อสำหรับรถใครที่มีเขาอยู่แล้วนะครับผมเขาอยู่แล้วไม่เอาเขาเราลดให้ 1,000 บาทนะครับผม ใครจะเอาชุดนี้ไปด้านหลังพร้อมคอหอนคอปู้ก็ว่ากันไปนะครับผม อันนี้ก็ราคาคุยกันนะครับผมลดให้ 1,000 บาทก็เหลือ10,000 กว่าบาทนะครับผมทำ ครบเซตให้เรียบร้อยพร้อมอุปกรณ์ท่อยางนะครับผมใครจะเดินท่อกี่นิ้วบอกได้ครับผม3นิ้ว2นิ้วครึ่ง หรือจะเดิน4นิ้วก็บอกได้ครับเราจะได้จัด ท่อยางให้เพราะว่าท่อยางมันจะมี อยู่ 2-3 แบบนะครับผมก็จะมี ใหญ่รถเล็กเล็กรถใหญ่ประมาณนั้นนะครับผม ใครกองอยู่ด้านนอกก็เดินจากตรงนี้มาใส่กองด้านนอกใครกองอยู่ด้านในก็เดินวนนะครับผม หรือใครจะซื้อเป็นชุดเป็นเซตเลยก็มีนะครับผมก็รุ่นนี้ใส่ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟอร์ด 5,000 6,600 6,010 หรือ 7740 หรือ อะไรรุ่นใหญ่ๆ 6 สูบก็สบายๆนะครับผม รองรับถึง130 แรงม้านะครับผมสบายๆนะครับผมกาเลตตัวนี้ครับผมโบรองรับอยู่แล้วครับผม ไปติดตั้งได้ครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็รุ่น M นะครับผมรุ่น M สำหรับคนที่รุ่น M อยากอัพแรงม้าเพิ่มนะครับผมงานดัดแปลงครับก็แปลงใส่ได้นะครับผมแปลงใส่ได้ ถ้าใครจะใส่รุ่น M บอกมาได้นะครับผม เพราะว่าฐานตรงนี้ช่างจะไม่เจาะให้นะอันนี้ไปเจาะเองนะครับผม ช่างก็เคย ดัดแปลงรุ่น M ให้ลูกค้าเหมือนกันแต่ยังไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ รุ่น M นะครับผมฐานตัวนี้จะไม่เจาะให้นะครับ แล้วลูกค้าไปเจาะเอาเองนะครับผมรุ่น M เพราะว่าเขาเรียกว่าหน้าแปลนพวกรุ่น M เขาเรียกว่า T4 นะครับผมมันมี T2 T3 T4 นะครับผมมันเป็น มาตรฐานสากลนะครับมาตรฐานผมก็ไม่รู้ว่าเขาวัดยังไงแต่เขาเรียกเป็นชื่อนะครับ T2 T3 T4 นะครับผมรุ่น M อยู่ประมาณ T4 นะครับผม T4 อันนี้เขาเรียกฐาน Z นะครับฐาน Z โอเคนะครับผมสำหรับสาวกรถไถฟอร์ดนะครับผมหรือรุ่น M70 M70 ก็ปั่นสบายๆครับผม70แรงนะครับผม85 95 108หรือรุ่นอื่นๆตั้งแต่70แรงขึ้นไปปั่นได้ครับผม6ล้อก็ใส่ได้สบายๆนะครับผม เครื่อง100แรง110 115อันนี้ก็กาเลต ได้สบายๆครับไล่รถง่ายครับผมกาเลตไม่ต้องไปจุกจิกไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องยุ่งยากครับผม ไล่รถง่ายครับเพราะว่าเทอร์โบบางตัวนี่ใส่ไปแล้วไล่รถยากนะครับผมมันดีก็จริงอยู่ครับแต่ มันปรับแต่งปรับจูน ปรุงแต่งรถนะครับมันยากนะครับผม ต้องไว้สำหรับคนที่ฝีมือหน่อยนะครับผมรุ่นอื่นๆนี้เราก็มารีวิวชุดที่แบบว่า ทำง่ายๆครับไปถึงยกใส่ก็หอนๆก็เหมือนตัวนี้เลยรถไถฟอร์ดนะครับหอนๆพร้อมใช้เลยครับผม ยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับผมที่เบอร์โทร 0933794394 นะครับผมช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมนี่ฮะเบอร์โทร ครับผมก็ที่ร้านเรามีทุกสเปคที่คุณต้องการนะครับผมแล้วแต่จะสั่งได้เลยนะครับผม ถ้าเป็นชุดเทอร์โบรถไถคูโบต้า รุ่น L เราก็มีเยอะมากรุ่น L ครับรุ่น L มีสเปคเยอะกว่ารุ่นใหญ่ครับเพราะรุ่นใหญ่อ่ะมันใส่โบตัวไหนมันก็ปั่นได้แต่รุ่น L อ่ะมันบางทีใหญ่ไปมันก็ปั่นไม่ไหวนะครับ มันอย่างนี้จะไปใส่รุ่น L มันก็ใส่ไม่ได้นะครับผมรุ่น L มันมีเฉพาะมันราคามันเลยถูกกว่า รุ่นใหญ่ก็ตามกำลังนะครับผม เครื่องยิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะครับผมตามนั้นนะครับผม โอเคยังไงก็ฝากติดตามผลงานของช่างบิ๊กด้วยนะครับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ